โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกอ่านออกเสียง โดยการเทียบเสียงอักษรระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะคะ สมมติเราเจอ สมมติเราเจอ A เนี่ย มันจะเป็นเสียงอะไรเอ่ย A จะเป็นเสียงแอค่ะ เป็นเสียงสระแอ เหมือนเราเคยเห็นคำว่า cat ใช่ไหม
แอน
cat
แอนค่ะ
cat ค่ะ เราก็จะแบบ
ค่ะ
นี่ก็คือเคเค
แอน
A ก็คือสระแอ ส่วน T ก็คือเธอเธอแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ต่อมาค่ะ B B เบอเบอค่ะ เบอเบอบอใบไม้ C ก็
เออ
เกเคคอควาย D ก็
ดอเด็ก
เดเดดอเด็ก E ให้นึกถึง
และ
เอกไข่ เนี่ย E คือสระเอค่ะ
เอ
นะคะ เอกไข่สระเอนะคะ F F เสียงจะเป็นเสียง F F เหมือนคำว่า fish
ฟอฟัน
ค่ะ F F G G G H
เจอซี
H H I เนี่ยจะเป็นเสียงอิอิบางครั้งก็เป็นเสียง
เอช
I ก็มีค่ะ แล้วแต่คำค่ะ แล้วแต่คำ J J J K
เจ
K K
คือ
K K K L
คือคือ
L L M
ล
M M อืมเดี๋ยวคุณครูมีวิธีเทียบเสียงอ่านแบบง่ายๆนะคะ
ม
เดี๋ยวคุณครูพาดูนะ สักครู่นะคะ รอสักครู่นะคะ หาก่อน อ่า มาดูกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปกติเรารู้จัก A B C D เราพูดได้อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวคุณครูบอกเทคนิคการจำค่ะว่าตัวไหนเป็นเสียงอะไร โดยคล้ายๆตัวเหมือนเดิมนี่แหละ A แอะแอะอันนี้ A แอะแอะก่อน แอแอคือสระแอนะคะ B เบอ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 คือบอใบไม้นะคะ
ค่ะ
C เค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  cat นั่นเองค่ะ
คือ ควาย
เคเค cat นะ อย่างเช่น cat แล้วแล้วบางครั้งอ่ะ ตัว C เนี่ยมันจะออกเสียงเป็นซอโซ่ก็มี อืม เห็นตัว C ตรงไหนบ้างคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้ามันอยู่ในพยางค์หลังมันจะออกเป็นเสียงซอโซ่นะ อย่างคำเนี้ย อ่านว่า S ก็คือ แล้ว C คือควายใช่ไหม แต่ C ตัวเนี้ยค่ะ มันจะเป็นเสียงซอโซ่ คำนี้อ่านว่า success แทนที่จะอ่านว่า success ใช่ไหม แต่อ่านว่า success แปลว่าประสบความสำเร็จนะคะ success อ่าแต่ก็เจอน้อยนะคะ ต่อไปจำง่ายมาก
อืม
D D D ดอเด็ก E A A ตัว A F F F for fun G เกเกส่วนใหญ่จะเป็นกอไก่นะ อย่างเช่นคำว่า get ได้รับ ใช่ไหมคะ เกเก H เฮเฮฮอนกฮูกให้เรานึกถึงคำว่า hat หมวกฮอนกฮูกใช่ไหมเอ่ย hat หมวก ต่อมา I คืออิอิ J จอจาน K คอควาย L ลอลิง เดี๋ยวแคปหน้าจอนี้ไปเลยนะคะ M M มอม้า N N นอหนู O ออส่วนใหญ่จะสระอนะ ให้เรานึกถึงคำว่า dog เห็นไหม O มันจะเป็นแบบไหน สระอนั่นเองนะคะ P เพอเพอพอพาน Q ขวขวคอวอค่ะ คอควายกับวอแหวนรวมกันนะ R เรเรรอเรือ S เสเสสอเสือ แต่บางครั้งก็ซอโซ่นะ ใช้สองตัวเลยทั้งสอเสือซอโซ่ ต่อไป T เธอเธออันนี้จำง่าย อันนี้
ทหาร
ทหาร U อ่ะอ่ะ ไม้หันอากาศค่ะ อย่างเช่นคำว่า คำนี้อ่านว่า bus ตัว U คือเสียงไม้หันอากาศนั่นเองค่ะ งงไหม V V V วแหวนวแหวนนะ ไม่ใช่วแหวนธรรมดานะ ต้องเป็นวแหวน เอาฟันบนมาจากปีปากล่าง
วอแหวน
วแหวนอืมแต่ว่าถ้า W อะวแหวนธรรมดา
วอแหวน
W วแหวนธรรมดานะ แต่ถ้า V วแหวนนะคะต่อไป ตัว X เนี่ยจะเป็นเสียงที่แบบกอไก่แล้วมีซอโซ่การันด้วยอ่ะ เคยเห็นคำว่า fox ที่แปลว่าหมาป่าใช่ไหมคะกอใช่ไหม ทีนี้ X ก็คือกอไก่ที่มีซอโซ่การัน เวลาอ่านก็เลยเป็น fox fox
Fox
ใช่แล้ว
Fox
อ่าแล้วสุดท้าย Y เยเย Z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  ไม่ใช่ซอโซ่ธรรมดา Z Z อืมนี่เป็นเทคนิคการจำง่ายๆค่ะนะหมดแล้ว แคปหน้าจอได้นะคะ
แคปแล้วค่ะ
นี่แค่นี้ละค่ะ แล้วเราก็สามารถเอาไปทำฝึกเล่มฝึกอ่านของเราได้เลยนะคะอ่า
เอ่อ